หืมเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมตัวฉันถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงเป็นสติ๊กแมน เอาไหม มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวของฉัน เดี๋ยวก่อนนะ นี่นายคิดแอบเปลี่ยนตัวของฉันงั้นเหรอ นายคิดผิดแล้ว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำอ่ะ ฉันแค่ทำไว้เฉยๆ ขอบคุณสวัสดีกันด้วย อยู่กับผมเอง StarMoon หายไปนานเลยนะเนี่ย ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเล่นมินิเกมวิ่งแข่งกัน ซึ่งสามารถเล่นได้ประมาณสองคนนะครับ เมื่อคุณเหยียบปุ่มที่มันเป็นปุ่ม save point ที่มันเป็นสีขาวเนี่ย คุณนั้นก็จะ save ตรงนั้นเลยครับ เส้นชัยของเกมนี้ก็คือคุณต้องไปกระโดดเหยียบปุ่มสีเหลืองนะครับ เพื่อคุณนั้นจะได้ชนะเกมนี้ไงครับ โอเค เริ่มวิ่งรอบที่หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง ไปเลย โอเค ฉันจะไม่ยอมแพ้นายเด็ดขาด เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะ โอเค มา เอาจริงแล้วอะตอนนี้เธอเอาจริงแล้วครับ ฉันให้กำลังใจพวกนายทั้งสองคนนะ ว่านายจะชนะได้นะ อืม ฝีมือฉันนี่มันดีจริงๆเลย โอเค กระโดด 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 โอเค เมื่อกี้พลาดไปนิดเดียวไม่เป็นไร โอเค กระโดด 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 ตอนนี้เขานั้นโดนดีกลับไปที่เดิมครับ เขานั้นต้องตั้งใจ แล้วก็ต้องเอาจริงให้มากกว่านี้นะครับ วิยาวิยาย่าวิยา โอเค หมุนได้สวย งั้นกระโดด กระโดด กระโดด ชนะ เดี๋ยว เอาใหม่ กระโดด กระโดดอีกครั้ง กระโดดอีกครั้ง เย้ และผู้ชนะในรอบแรกก็คือเธอ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบต่อไปนะครับ รอบที่สอง เออ น้องอานี่ ว่าแต่ ว่าแต่เธอไม่คิดจะไปกดเหยียบปุ่มเหรอ อืม เราก็อยากจะชนะด้วยกันน่ะ เราไม่อยากชนะคนเดียวหรอก เราก็แค่อยากชนะด้วยกันน่ะ เราตั้งใจรอเธออยู่นะ เออ อานี่ โอเค งั้นได้ งั้นเราจะรอ โอเค เรามาเจอกันแล้ว เรามาชนะด้วยกันดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ ฉันเดาว่าเขาน่าจะลื่นนะ โอเค เขาออกไปแล้ว อืม แย่จังเลย โอเค เพลงมา ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับเกมที่สามดี แต่ เมื่อกี้ถ้าเกิดนายเดินกระโดดเร็วกว่านี้นิดนึงเนี่ย อาจจะชนะก็ได้นะ เอาอะ รอบสุดท้ายแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปเลย ดีละ ฉันจะไม่ยอมแพ้นายเด็ดขาดเลย ฝีมือของร้านนี่นี่พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แต่ฉันมองไปฝั่งนี่คนหนึ่งเขาก็เดินไปไกลอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะยังไหวอยู่ ลุยกันต่อเลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเขาถึงไม่กดอ่ะ หรือเขารอฉันอยู่กันแน่นะ คุณไม่ต้องรอครับ ไปเลยลุยกันต่อเลย เราต้องชนะเขาให้ได้ ถึงแม้เขาจะชนะได้ก็จริงแหละ ใช่ มันจริงด้วยซ้ำไป เออ นายนี่ก็เป็นคนที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูเหมือนพี่เขานั้นจะออกจากสนามไปแล้วนะคร
เดี๋ยวก่อนสิกลับัมาก่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวก่อน
บ นี่มันเหนื่อยเป็นบ้าเลยอ่ะ อยากจะนอนแล้วอ่ะ เฮ้